สวัสดีครับ ผม นายอดิเรกชวนชื่นนะครับ เป็นอกม.อยู่หมู่ที่2ตำบลยางยองอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ที่แปลงนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นการปลูกถั่วฝักยาวเป็นพืชหลังนาซึ่ง ปีนี้ทางชลประทานเขาขอความร่วมมือว่า ไม่งดทำนาปังเพราะว่าน้ำในแก่งกระจานมันเหลือน้อยเราก็เลยต้องหาวิธีหารายได้เสริม โดยการปลูกพืชหลังนา ก็อันนี้แปลงนี้จะเป็นถั่วฝักยาวทั้งหมดครับ
ที่มาทำการเกษตรแบบนี้เนี่ยเรามีแนวคิดแบบไหนครับ
คือแนวคิดว่า ถ้าทำนาอย่างเดียวอ่ะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงว่านาเดียวเนี้ยทุนมันก็สูงลงทุนสูงได้ผลผลิตต่ำ ซึ่งชาวนาเดี๋ยวนี้ค่าปุ๋ยค่ายามันก็แพงแล้วก็อีกอย่างชาวนาก็เป็นหนี้ แล้วก็เราอยากจะหลุดพ้นเกี่ยวกับเฮ้ยทำไมต้องทำนาอย่างเดียวก็เลยมาศึกษาทฤษฎีใหม่ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เลยก็ออกมาเป็นรูปแบบของโคกหนองนาปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งป่า3อย่างก็คือไม้ใช้สอยไม้ใช้สอยอย่างเช่นไผ่ ยืนต้นก็ไม้ประดู่ยางนา มะฮอกกานี สะเดาซึ่งปลูกผสมผสานเป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็
จากปลูกต้นไม้แล้วเรามีกิจกรรมอื่นด้วยไหมครับ
ก็คืออย่าง บนโคกเนี่ยที่เราปลูกปลาเนี่ยข้างในปลาเราก็จะมีไก่ซึ่งเลี้ยงไก่แล้วก็ในน้ำมีปลาเราก็เลี้ยงปลาหนินไว้ซึ่ง
ครับเราไปทำอะไรครับ
เราก็จะไปทำปุ๋ยหมักซึ่งอยู่ด้านหลัง ผสมกับใบไม้ที่มันร่วงหล่นมาเขาให้ปุ๋ยเราแล้วก็เราก็ไปทำปุ๋ยหมักผสมกับขี้ไก่
ก็เป็นการสร้างระบบนิเวศให้มันเกื้อ แล้วส่วนใบไม้นี่มาจากไหนครับแล้วเราเอาไปทำปุ๋ยหมักเนี่ยเรามีสูตรมีส่วนผสมอะไรยังไงไหมครับ
นี่แหละครับก็คือที่เขาบอกไอ้ปลูกป่าได้อะไรปลูกป่าป่าเขาให้ปุ๋ยปุ๋ยก็คือใบไม้ที่เขาร่วงหล่นมันเนี่ยเราก็ฝาดใบไม้ทุกวันเขาจะให้ทุกวันทุกวันเราก็เอามาใส่โดยมีสารพอดอนหนึ่งเอามาผสมเพื่อให้ย่อยสลายไว้มันก็จะได้เป็นสารอาหารเป็นปุ๋ยหมักเอาไปใช้ในสวนในแปลง ครับ
ครับ อันนี้ก็จะมีงานบทบาทในส่วนของการเป็นอกมนะที่เราได้รับคัดเลือก
ครับ ครับ
จากตัวอาสาสมัครเกษตรที่มีอยู่ในหมู่บ้านเรา ก็มีอยู่หลายบทบาทด้วยกันนะครับ อยากให้พี่เล่าถึง งานตามบทบาทหน้าที่ของการเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านให้พวกเราได้ฟังหน่อยครับ
อย่าง อันดับแรกก็คือถ้ามีข่าวสาร อย่างเกษตรตำบลก็จะเกษตรอำเภอก็จะ ให้ข่าวสารไป มาขึ้นทะเบียนวันไหน ให้เกษตรกรมาเราก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ แล้วก็มาขึ้นทะเบียนกันแล้วก็ช่วยกรอกข้อมูล แล้วก็ไป ติดตามผลเกี่ยวกับสมมติเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรต่างๆก็จะไป ช่วยเกษตรเขา
อยากให้เล่าถึงความภาคภูมิใจในการเป็นอาสาสมัครเกษตรให้พวกเราได้ฟังสักเล็กน้อยครับ
ครับ ก็จริงๆก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะในตัวเองแต่ว่า เราก็ถึงเรายังไม่ประสบความสำเร็จแต่เราก็มีส่วนที่ช่วยเหลือชาวบ้าน โดยการ ไปหาความรู้หรือมีข่าวสารแนะนำเราก็จะแนะนำทางเกษตรเคยอบรมยังไงเราก็จะมาช่วยเขาแนะนำเพื่อให้เกษตร ได้มีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ มีความคิด ในการทำเกษตรให้ได้ผลผลิตได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้น
ครับ ก็อยากจะให้ พูดถึงกล่าวหรือว่ากล่าวอะไรที่ว่าถึงกับ เกษตรกรที่ว่าได้ดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับถึงเกษตรกร ทุกท่านเลยเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราหาเงิน เพื่อเอาเงินไปซื้อของกินที่กลับมาที่เราไม่มีเพราะฉะนั้นเราเป็นเกษตรกร ทำไมเราไม่ปลูกกินเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยอย่างน้อย คนเราถ้ายืนขาเดียวมันก็จะล้มได้ง่าย แต่ถ้ามีช่วยขามายัน3ขา4ขาเราก็จะประคองตัวได้เพื่อความมั่นคงเพื่อความมั่นคงของความอยู่รอดความมั่นคงของทางด้านอาหาร อย่างที่นี่ก็จะทำมีปลาอย่างน้อยถ้า นาข้าวไม่ได้ทำอย่างผมทำเนี่ยนาข้าวไม่ได้ทำปุ๊บเราก็มาทำพืชหลังนาเพราะน้ำเรามี ในน้ำเราเลี้ยงปลา จากน้ำที่เราเลี้ยงปลาเสร็จเราก็เอาน้ำนี่แหละไปรดพืชผักซึ่งก็ได้เป็นปุ๋ย ธรรมชาติของเขาอีกอย่างหนึ่งโดยที่ใช้ทรัพยากร อย่างมีคุณค่า